อืม มันเป็นอะไรเนาะ
วิ่งไงทีเนี้ยเห็นมันเพิ่งขับรถหนีออกไปงงมากมันรู้ได้ไงพี่ดักแม่งเดินอ้อมไปอีกทางขึ้นรถขับหนีไปเลย
อ่าโปเปล่า
ไม่รู้ดิถ้ามันโปรมันไม่ยิงพี่อ่ะ
มันก็อาจจะไม่ยิงไงเดี๋ยวรู้มาหาว่ามันรู้มากอะไรอย่างนี้ไง
แค่ตอนแรกมันวิ่งจะออกมาออกประตูหน้า แล้วมันก็เงียบไปเลยแม่งไปออกประตูหลัง
อืม ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เด้อ
แต่พี่เห็นมันขับรถออกไป ดูดิรถมันไปได้ถึงไหน เจอละคนหนึ่ง ตายหนึ่ง
เฮ้ย อะไรวะ มีคนรับ quest ตีบอลไฟหมดแล้วเหรอโอ้ตายแล้ว โอ้ย ธาตุลม
ไม่คนละ ตายคู่ตายคู่ตายคู่
เอเค โคตรเถื่อนชื่ออะไรอะนะ
เอ่อชื่อตรงตรงซังอะไรสักอย่าง
ตงกงจี โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ ยี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่รอบอีกไป ยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบเก้ารอบโอเค ไอ้เบียร์อยู่เนี่ย เฮียไม่เงินแม่ง หายากจังวะ เงินหมดเกลี้ยงเลย เฮีย เงินแม่งหมดเกลี้ยงเลย แกนของ เฮ้ย กูเพิ่ง ไอ้นี่คอมไม่น่าจะมีมัมแวร์หรือ หรือไวรัสนะทำไมมันถึงมี ถ้าจอฟ้าอีกก็ไม่รู้จะเป็นที่เหี้ยอะไรแล้ว เหนื่อยใจจริงๆเลย
ยิงล้อทิ้ง
ไม่วางระเบิดดักรถมันเลย
ยิงล้อก็พอแล้ว ยิงล้อก็ทำอะไรลำบากนะพี่ว่า
เข็นอย่างเดียวเข็นไม่ได้เลยไหม
หึ
เข็นไม่ได้เลย
เขียนไม่ได้พี่ยิงสองล้อเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ มีแต่คนนึงเอาของเก็บรถไปแล้ว ตีรถลอยเพื่อนเก็บของหรือเปล่าวะ ลืมว่ะ
เออ ไปยิงล้อทิ้งทำไม
ลืมมาดิ
วะโถ พี่ฉัน เราจากเนี่ยรอพี่มอสยิงมันตายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละ
เอารถเขียวมันน่ะเหรอ
ไม่แล้วก็เอารถคันที่พี่มอสยิงล้อทิ้งอ่ะขับ
สองล้อมัน
เพราะของมันอยู่
สองล้อมันขับไม่ได้อยู่แล้วนี่
เกาะคอ ขับได้ ค่อยๆถูๆไปก็ไปได้อยู่
ไม่รู้อะ เฮ้ยตัวอยู่ในรถ เรียบร้อยตายคู่ เอาคากับ เอ็ม สิบหก มาแล้วก็ อาร์ พี เค
อืม ตายคู่นี่คือมันตายหมดหรือพี่มอสกับมันตายคู่
เอ่อมันตายคู่
นั่นแหละแล้วก็ยิงรถแดงไปเลย
อ้าว รถเขียวไม่ใส่ล็อกอ้าวเสร็จดีเงี้ย เก็บของใส่
แล้วมันเพิ่งเรียกรถหรือเปล่า
น่าจะ
ระวังมันโดดลงมาแล้วเอารถแดงด้วย
เดี๋ยวของค่อยเคลียร์แล้วกัน ใส่รถเขียวให้หมด เหมือนกำลังถ่ายของอะเนี่ย
ถ้ามันเป็นเจ้าของรถมันวิ่งเข้ามาใกล้ๆรถแล้วมันดึงของจากรถเก่าใส่รถใหม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ พอละโลภมากลาภหาย ออกพื้นที่ก่อน เอารถกลับบ้าน